สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มาตรวจดวงในเดือนมิถุนายนกับชีตาค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ เป็นการทำนายเรื่องของดาวพุธ ซึ่งจะเดินผิดปกติเข้าสู่ภพลาภะในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เท่ากับว่าเรื่องนี้นะคะ น่าจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปลายเดือนนั่นเองนะคะ มองว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะนะคะ ที่คุณปูมาตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย มันจะสำเร็จสมหวังในช่วงสิ้นเดือน แต่คุณอาจจะต้องระวังสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งอะค่ะ คือดาวพุธน่ะเขาเป็นตัวเราไง แต่ว่าตัวเราอะกำลังโคจรอยู่ในจุดที่ดีนะ สำเร็จ แต่มันผิดปกตินะคะ เลยกลายเป็นว่าตัวเราเองนี่แหละอาจจะเป็นปัญหานะคะ ทำให้สิ่งที่เราควรจะสำเร็จมากกว่านี้อะนะคะ เช่นแบบเรื่องงานอะ หรือสิ่งที่คุณทำในช่วงเนี้ย มันควรจะออกดอกออกผล มันควรจะแบบปังมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเสีย คือได้น้อยกว่าที่เราตั้งใจ สำเร็จน้อยกว่าที่เราตั้งใจไว้ เพราะตัวเราเองนะคะ จึงต้องระวังนิดนึงว่าช่วงปลายเดือนเนี่ย เวลาเราอะจะพูดนะคะ พูดอะไรบางอย่างนะคะ การพูดของคุณเนี่ย คือคุณเจอดาวเกตใช่ไหม เลขเก้าเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณพูดเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อ่า เหมือนกับว่าคุณน่ะ เดือนนี้คุณทำกิจกรรมเยอะแหละนะคะ งานราษฎร์งานหลวงอะไรเงี้ย บางทีอะคำพูดของเราอะ เราก็แบบใจดีไงนะคะ เออ เดี๋ยวฉันช่วย เดี๋ยวฉันช่วยนะ มีอะไรมาบอกฉันนะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ทำไม่ได้จ้ะ ทำไม่ได้นะ แล้วพอคุณทำไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็จะเกิดปัญหาเพราะอะไร พุธกับราหูเขาส่งอิทธิพลถึงกัน สี่กับแปดอะนะคะ เลยกลายเป็นว่าคุณก็อาจจะเจอศัตรูนะคะ เช่นแบบป้าคนนี้มันสัญญา <laughs> ว่าจะช่วย สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ เขาก็อาจจะเมาส์หรือนินทาคุณก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือคำพูดของคุณที่ไปเกี่ยวกับดาวเกตเนี่ยนะ สำคัญมากเลยนะ หนึ่ง พูดเพื่อช่วยใช่ไหม อาจจะเป็นการบอกบุญก็ได้นะ เออ การบอกบุญสุดท้ายก็ เออ ไม่ได้ทำ หรือว่า เออ ไม่ได้เป็นต้นบุญแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดเพื่อช่วยเหลือคนอื่น พูดเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ เช่น บางทีคุณทำธุรกิจออนไลน์อะ บางทีคุณต้องไลฟ์ขายของ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่คุณพูดและสื่อสารออกไปเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด คือสมมติคุณพูดแล้วคุณบอกโปรโมชั่น ซื้อเลย ซื้อเลย กดเลย กดเลยตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นนี้ นี้ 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 อะไรอย่างเงี้ย นะ กลายเป็นว่าเราอาจจะพูดผิด แล้วไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ แล้วเราไม่รู้ว่าเราพูดผิด แล้วคนก็สั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย แทนที่เราจะได้รับความสำเร็จใช่ไหม สมมุติคุณได้ออเดอร์เพียบเลยเต็มเลย สิบ สิบ ออเดอร์ แต่ไอ้ออเดอร์ที่คุณพูดไปเนี่ยมันผิดมันต้องแก้ คุณอาจจะต้องแบบเข้าไปบอกลูกค้าว่า เอ้ย เอ้ย พอดีผิดค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นราคานี้นะ เขาก็อาจจะไม่ซื้อคุณใช่ไหม เออ กลายเป็นว่าจาก สิบ ออเดอร์ ก็เหลือ ห้า ออเดอร์ หรือเผลอๆแบบว่าถูกลูกค้าด่าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่เราพูดไปโดยไม่ทันแบบคิด หรือโดยที่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีสติ เพราะอาจจะกำลังทำอะไรอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยทำให้การสื่อสารของคุณน่ะมันผิดพลาด แล้วก็เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะคะ พูดที่เกี่ยวกับดาวเกตก็คือต่างประเทศนะคะ คุณอาจจะติดต่อลูกค้าต่างชาติ แล้วคุณจะต้องแบบฟุตฟิตฟอร์ไฟนะ พูดภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาจีนบ้าง ภาษาที่เราแบบว่าคิดว่าเราชำนาญก็ได้นะคะ แต่คุณอาจจะสื่อสารผิด ก็ได้เช่นเดียวกัน พอสื่อสารผิดชีวิตเปลี่ยนนะ เออ คำบางคำมันอาจจะมีความหมายแบบใกล้เคียงกัน หรือแบบคุณไม่ได้ตรวจสอบในข้อมูลที่คุณส่งออกไป ว่าได้ปรึกษาอะไรกันกับทีมงานหรือยัง หรือ หรือเอกสารที่เราส่งไปมันแบบว่ามีการรีเช็คหรือยัง คำผิดคำถูก อะไรอย่างเงี้ย มันส่งข้อมูลไปครบถ้วนหรือเปล่า หรือสิ่งที่เราพูดสมมุติเป็นนักแปลเราพูดไปเนี่ย เราแปลให้เขาอะ เราคิดว่าเราแปลถูก แต่ว่าสื่อสารออกมาผิด กลายมันเกิดแบบปัญหาได้ พอมันเกิดปัญหามันก็เสียหายถึง หนึ่ง ชื่อเสียงของคุณถูกไหม เอ่อ ถึงความมั่นใจของคนที่เขาทำงานร่วมกันกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ถึงแบบว่าภาพลักษณ์ของคุณว่า เอ้ย คนนี้เหมือนจะพูดแล้วเชื่อถือไม่ค่อยได้ เพราะดาวพุธดวงเนี้ยค่ะ เขาจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะ แล้วก็จะมีการเดินถอยหลังในเดือนหน้านะ เดินหน้าเพื่อถอยหลัง แล้วกลางเดือนหน้าถอยกลับไปอยู่ในภพกรรมะ อีกรอบ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณกำลังจะออกไปซื้อของหน้าปากซอยอะ คุณขับรถไปกลางทางแล้ว แล้วคุณก็นึกขึ้นได้ว่าคุณลืมเอากระเป๋า เอากระเป๋าตังค์มา <chuckles> แล้วคุณก็ถอยรถกลับไปที่บ้าน เออ แล้วกลางเดือนหน้าคุณก็ตั้ง ตั้งรถใหม่ แล้วก็ขับมาแบบจุดเดิมอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าอะไรก็ตามอะที่คุณทำอะ แล้วคุณมองว่า เฮ้ย อันเนี้ยสำเร็จชัวร์ เพราะก่อนหน้านี้ดาวพุธลอยอยู่ในภพการงาน สิ่งที่คุณกระทำนะ ที่คุณตั้งใจทำแบบฟูมฟักมันน่ะ คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วว่ามันควรจะออกดอกออกผล ตอนนี้แหละ ปลายเดือนนี้แหละ ออกดอกออกผลชัวร์เลย เขาบอกว่าเขาเซ็นละ เขาเซ็นละชัวร์ เดี๋ยวออกดอกออกผลแล้ว กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราลืมไปไง เหมือนขับรถออกมากลางปากซอย กลางซอยแล้ว ต้องกลับไปเอากระเป๋าตังค์อะ เลยกลายเป็นว่ามันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติงานที่คุณทำมันอาจจะมีเอกสารใช่ไหม คุณคิดว่าเขาเซ็นแล้ว อ่ะ คุณก็รอรับ อ่า เงิน อ่า รอรับความสำเร็จ แต่พอมาถึง อ่า ปลายเดือนน่ะ คือ ยี่สิบสาม มิถุนาเนี่ย ดาวเพิ่งย้ายใช่ไหม แต่เริ่มถอยหลังคือต้นเดือนหน้า เขาก็อาจจะเรียกร้องเอกสารอะไรบางอย่างเพิ่ม หรืออาจจะขอคุย เพิ่มอีกทั้งๆที่เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะจบไปแล้วดิ มันยังไม่จบอีกเหรอ จบแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ย คุณคิดไปว่ามันสำเร็จแล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จจริงๆ เลยทำให้เดือนหน้าต้องกลับมาเหมือนแบบทำเรื่องเดิมอะ อีกรอบหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารหรือ หรือเรื่องของแบบการของการขายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ อันนี้ก็เลย เลยมองว่าอะไรก็ตามที่คุณทำ ถ้ามันยังไม่แล้วเสร็จดีนะ ถ้าทำแล้ว เออ แบบต้องมีการต่อเนื่องมาจนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนเนี่ย ให้ระวังเหมือนกันว่ามันอาจจะต้องทำอีกรอบนะคะ ทีนี้แล้วปัญหาอะไรอีกที่คุณอาจจะต้องระวัง คุณกำลังจะสำเร็จแล้วนะ แต่คุณต้องระวังสิ่งนี้ก็คือ เมื่อกี้บอกตัวเราแล้วใช่ไหม สองก็คือราหูค่ะ ราหูที่ลอยอยู่ในภพอรินี่แหละ เขาจะทำกระแสมาถึงตัวเรา เรากับราหูไม่ชอบกันนะคะ เพราะว่าเราอะ ดาวพุธเนี่ยคือพ่อค้านักธุรกิจ ราหูคือโจรนะ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบราหู เขาจะชอบมาเอาเปรียบเรานะคะ เขาจะชอบมาปล้นเรานะ เขาจะชอบมาทำให้เราเสียหายนะคะ เลยกลายเป็นว่าไอ้ราหูเนี่ยแหละ พอลอยอยู่ในจุดอรินะ สิ่งที่คุณต้องระวังตามภพเรือนอริก็คือ หนึ่ง คนงาน คนงานนะคะ โดยเฉพาะคนงานในลักษณะราหูนะคะ คนงาน คนงานต่างชาตินะคะ กลุ่มนี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณในเรื่องของการงาน ทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้ที่แบบจ้างมาแล้ว หรือที่แบบจ้างให้เขาไปทำเนี่ย กลายเป็นว่ามันไม่ มันควรจะสำเร็จมากกว่านี้อะ แต่เพราะคนกลุ่มนี้เลยทำให้งานที่มันควรจะสำเร็จอะ มันมีอุปสรรคหรือมันมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะ เช่นแบบจ้างแบบพาร์ทไทม์ไหนบอกว่าจะมาก็ไม่มา หรือมาแล้วแบบว่าแบบเออทำงาน เอ่อ ไม่ได้เรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ต้องระวัง สอง อริก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงที่คุณไม่ได้รักเหมือนลูกอะ คือสมมติว่าคุณมีฟาร์มอย่างเงี้ย แล้วคุณมีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะ ก็คือสัตว์เลี้ยงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มนี้นะคะ เขาจะสร้างปัญหา แล้วมันเป็นปัญหาแรงนะ คือ คืออริเป็นเกษตรอะค่ะ แต่ว่าตัวเราดาวพุธน่ะ เราไม่มีตำแหน่ง เออ มันเลยกลายเป็นว่าเขาอะมีความเข้มแข็งกว่าคุณมาก เวลาเหมือนสมมติคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหม แล้วคุณเจอโจรน่ะ เหมือนจะไป <chuckles> เหมือนจะมาทั้งฝูง ก็ ก็เท่ากับว่าเขาก็จะปล้นเราไปเยอะไง อ่ะ สมมุติร้านทองอย่างเงี้ย คุณเปิดร้านทองแล้วคุณอยู่คนเดียว แต่ แต่โจรมาเป็นฝูงเลย เขาเป็นเกษตรไง เขามาเยอะแรงนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงของคุณอาจจะกำลังสร้างปัญหาให้กันกับคุณ ทำให้สิ่งที่คุณควรจะสำเร็จมัน มัน มันสำเร็จน้อยลงไม่ได้ดั่งใจ เช่น เกิดโรคระบาดนะคะ เอ่อ กับ กับสัตว์เลี้ยงของคุณอย่างนี้เป็นต้น หรือเราซื้อมาแล้วเรารู้สึกว่าถูกหลอกนะ อย่างพวกสัตว์เลี้ยงราหูเนี่ยก็แบบพวกแปลกๆอ่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรดี อีกัวน่าเหรอ งู เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย สัตว์เลี้ยงแปลกๆ สัตว์เลี้ยงแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่แบบจะต้องแบบประคบประหงมดูแล แล้วปรากฏพอซื้อมาแล้วอ่ะ กลายเป็นว่า โอ้โฮ เขาอ่อนแอ แล้วเราก็ต้องแบบมาฟูมฟัก โอ้โฮ งานใหญ่เลยต้องไปหาหมอเฉพาะทาง อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่า เฮ้ย มีปัญหาแล้วนะ อันนี้เวลาเราซื้ออะไรอะนะคะ ช่วงเนี้ยดาวพุธคือเรื่องของการซื้อเหมือนกันนะ เวลาคุณซื้ออะไรอะนะคะ ที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์อะ คุณมักจะมีโอกาสได้ของไม่ตรงปก เออ หรือซื้อมาแล้วนะคะ อาจจะถูกโกงก็ได้นะ ถูก ถูกโกงก็คือว่า ซื้อสองแต่ได้หนึ่ง หรือของมี มีปัญหาแบบนี้ก็ได้นะ เออ รู้สึกมัน มันไม่ ไม่ค่อยคุ้ม ทีนี้คุณต้องระวังใครอีกนะคะ ราหูเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงบุคคลนะ จะหมายถึงคนต่างชาติ เออ เวลาคุยอะไรกับคนต่างชาติระวังแล้วนะคะ หรือคุณไป เอ่อ สถานที่อโคจรก็ได้นะ เออ ที่ ที่เที่ยวกลางคืนน่ะนะคะ มักจะนำปัญหาให้กันกับเรานะ เออ บางทีแบบเราไปทำงานใช่ไหม บางทีก็อาจจะต้องแบบไปเลี้ยงขงเลี้ยงแขกใช่ไหม เออ ก็ต้องแบบไปเลี้ยงเวลาแบบนอกทำการใช่ไหม ก็ต้องแบบพาไปดินเนอร์ แล้วเผลอๆก็ต่ออะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าไอ้ที่อโคจรเนี่ยนะ ทำให้เรามีปัญหาได้ รวมถึงนะ เอ่อ นักการเมือง เออ แล้วต้องเป็นนักการเมืองแบบรายแบบใหญ่ด้วยนะ เพราะเป็นเกษตรแบบเนี้ย หรือคนบันเทิงนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงอะนะคะ หรือแบบพวกแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่สายมู <chuckles> สายมู ก็ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ ที่บางทีเขาอาจจะชวน เออ ไปทำบุญกัน เดี๋ยวเราไปทริป อันนี้ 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 เออ ไว้ใจเขาก็สมัครไป ปรากฏว่าเดี๋ยวมีแบบพอไปถึงก็ร่วมนู่นร่วมนี่ร่วมนั่น อะไรอย่างเงี้ย เลยกลายเป็นว่าแบบไปแล้วมันไม่คุ้มอะนะคะ เจ้าสงเจ้าสัว ผู้ที่มีแบบราหูอะ คือเขามีอิทธิพลมากกว่าเราอะนะคะ แล้วเป็นพวกที่แบบว่าใหญ่โตหรือดูขมุกขมัวแบบดาร์กๆ แบบมีอำนาจหน่อยอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ระวังนะในช่วงปลายเดือน เพราะว่าเหมือนแบบชีวิตเราอาจจะไปเจอเขาไปสัมพันธ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยมาทำให้เรามีปัญหา แล้วเผลอๆเราก็อาจจะทนไม่ได้ อาจจะแบบว่าเหน็บแนมเขาไป ว่าเขาไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็อาจจะกระทบกับเรื่องงานของเราก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วต้นเดือนมันเหมือนต้นเดือนเรื่องงานคุณดีนะ เออ งานคุณดีดียังไงนะคะ จะได้แบบรับมือถูก ใครอยากรู้เนี่ยก็ไปตาม อี พี อื่นๆ จะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ